สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการ เอาโมเดลเนี่ยเข้าไปในตัว Jupyter Lab นะครับ หรือว่าตัว pod ของเรานั่นเอง เพราะว่าปกติเนี่ย ถ้าเราอัพเข้าไปปกติโดยการลากเข้าไปหรือว่าคลิกที่ปุ่มอัปโหลดเนี่ย มันจะช้ามากๆ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้วิธีการที่สั่งให้ตัว pod ของเราเนี่ยดาวน์โหลด ดาวน์โหลดตัวไฟล์จาก ลิงก์อื่น ซึ่งตรงนี้ผมจะใช้ตัว Hugging Face เป็นหลักนะครับ เพราะว่ามันมีอัตราการดาวน์โหลดที่เร็วที่สุดนะครับ ที่ใช้ตอนนี้ อ่ะ มาดูกันว่าทำยังไงนะครับ อันดับแรกเราเข้าไปที่ตัว pod ของเราก่อนครับ pod ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เรากด Connect ครับ แล้วก็ให้ Connect ไปที่ตัว port แปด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  นะครับ ตัวนี้ อ่า โอเค ทีนี้ด้านซ้ายครับ เราจะเจอตัวฝักสองที่เราเคยลงไว้ในครั้งแรกนะครับ ให้กดดับเบิลคลิกขึ้นมาครับ ทีนี้ อันนี้ผมเพิ่มไปแล้ว แต่ว่าจริงๆมันจะไม่มี เดี๋ยวเรา delete กันครับ delete ทีนี้เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ตัวนี้ให้นะครับ ข้อความนี้ จะเอาไว้ใต้ใต้ช่อง YouTube นะครับ หรือว่าถ้าใครไม่มีก็ทักเข้ามาทางเพจ หรือว่าทาง Line Openchat ได้นะครับ เดี๋ยวส่งให้ ตรงนี้จะเป็นลิงก์ที่เราใช้ในการดาวน์โหลดไฟล์นะครับ ตัวนี้เป็นข้อความ text ตัวนี้นะ มันมันจะเสริมมานะครับ เวลาเพิ่มก็แค่กดขึ้นมาครับ แบบนี้ เสร็จแล้วก็คัดลอกครับ แล้วก็เอามาวางได้เลยครับ ประมาณนี้ โอเค ผม delete อันนี้ก่อน เพราะเดี๋ยวเราจะใช้อันนี้ โอเค พอเราเจอ พอเราได้อันนี้แล้วนะครับ ต่อมาเราจะต้องไปอัปโหลดไฟล์ครับ เข้าไปที่ Hugging Face อันดับแรกนะครับ ให้เราเข้าไปที่ Hugging Face ครับ แล้วก็สร้าง ไอ ดี ไว้นะครับ สมัคร ไอ ดี ตรงนี้จะสมัครง่ายนะครับ ไม่ยาก แล้วก็ไม่เสียตังค์ ไม่มีข้อจำกัดเรื่องพื้นที่ สามารถอัปโหลดเท่าไหร่ก็ได้นะครับ <coughs> โอเค ทีนี้ต่อมาครับ เราจะกดไปที่ด้านซ้ายครับ ที่เป็นรูปหน้าของเรา เสร็จแล้วกด New Model ครับ แล้วเราตั้งชื่อโมเดลให้เรียบร้อยนะครับ อาจจะเป็นชื่อเราก็ได้ครับ หรือว่าเป็นชื่ออ่ะ โมเดล Backup อะไรก็ได้ครับ Backup เสร็จแล้วก็ตั้งเป็น Public ครับ เพื่อให้สามารถดาวน์โหลดได้ แล้วก็กด Create Model ครับ ตรงนี้ อ่า ตรงนี้เขาบอกว่าต้องเป็นขีดเท่านั้น ร้อยครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็จะเจอหน้านี้นะครับ ให้เรามาที่ File and Version ครับ แล้วก็เลือก Add File ครับ แล้วก็เลือก Upload File ครับ อ่ะ อัปโหลดไฟล์เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ของผมเนี่ยไว้ในตัวเดียว โมเดล Backup อ่ะ มาที่นี่แล้วกัน โอเค ไปที่ไฟล์และเวอร์ชัน อันนี้จินตนาการว่าเราอัปโหลดไปแล้วนะครับ อ่ะ สมมุติว่าเราอัปโหลดเป็นโมเดลตัวนี้ไว้ ผมต้องการที่จะดาวน์โหลดดาวน์โหลดโมเดลตัวนี้เข้าไปในตัว Jupyter ทำยังไง ผมจะต้องคลิกขวาตรงนี้นะครับ ห้ามห้ามห้ามคลิกขวาตรงนี้นะครับ ให้คลิกขวาตรงนี้แทน ตรงที่ตรงที่เราดาวน์โหลดไฟล์นะครับ แล้วก็เลือกคัดลอกลิงก์ครับ ตรงนี้ คัดลอกลิงก์หนึ่งที เสร็จแล้วไปกลับไปที่ Jupyter Lab ครับ เสร็จแล้วไปเปลี่ยนครับ ตรง ยู อาร์ แอล ตรงนี้ให้เป็นโมเดลของเรานะครับ โอเค ทีนี้ถ้าเป็นโมเดลฝักเนี่ย เราจะเอาไว้ใน Workspace Comfy แล้วก็โมเดล แล้วก็ Unet แต่ว่าถ้าเป็นโมเดลปกตินะครับ เราจะไว้ใน Checkpoint เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าไปที่ Comfy ยู ไอ ครับ แล้วก็ไปที่โมเดล อ่ะ cancel ครับ ไปที่โมเดล เสร็จแล้วไปที่ Checkpoint ครับ มีไหมเอ่ย Checkpoint อ่ะ เรา copy ตรงคลิกขวาครับ แล้วก็ copy path แล้วก็เอา path มาใส่ตรงนี้ครับ ปึ๊บ เสร็จแล้วตรงนี้ใส่อะไรครับ ใส่ชื่อไฟล์ครับ ชื่อไฟล์ดูได้จากตรงนี้ครับ โอเค copy ขึ้นมาแล้วก็ใส่เข้าไปครับ อย่าลืมนะ อย่าลืมใส่ชื่อไฟล์นะครับ เสร็จแล้วกด run ได้เลยครับ ปุ่ม run จะอยู่ตรงนี้ อ่า ประมาณนี้ครับ อ่าเดี๋ยวทำผมนั่นมันมีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเวลา run เนี่ย มันจะซ้ำกัน เพราะฉะนั้นเราลอง test อันที่เรายังไม่มีดีกว่า มีไหมเอ่ย ลองโหลดมาสักไฟล์ เอาไฟล์นี้ก็ได้ครับ ไฟล์ upscale ก็ได้ อันนี้ตัวอย่างนะครับ แต่ว่าโหลดมาจะใช้ไม่ได้นะ เพราะว่าผมไม่ได้เอาไว้ในใน checkpoint มันไม่ควรอยู่ใน checkpoint ครับ อันนี้เราจินตนาการว่าเป็นเป็นเป็นตัวโมเดลนะ โอเค เสร็จแล้วเราเสร็จครับประมาณนี้ เสร็จแล้วก็ run ครับ ก็จะประมาณนี้ อันนี้เสร็จเลยเห็นไหมครับ โหลดเร็วมาก ร้อยห้าสิบสอง เมกต่อวินาที ทีนี้ <coughs> อีกส่วนหนึ่งครับ ก็คือเราถ้าเราต้องการโหลด LoRA ครับ เหมือนกัน LoRA เราก็แค่เปลี่ยนตรงนี้ครับ เป็น LoRA สมมติว่าเรามีมีไฟล์ LoRA ใช่ไหมครับ เราก็เปลี่ยนตรง workspace comfy model ตรงเนี้ยจาก checkpoint ให้เป็น LoRA ครับ เราก็ copy path แล้วก็เอามาใส่ LoRA อ่า เรามี LoRA อะไรอยู่เราก็ใส่เข้าไปได้ครับ paste ลงไป ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กด run อีกทีนึงครับ มันก็สมมติว่าอันนี้เป็น LoRA นะ มันก็จะดาวน์โหลดเข้าไปครับ เห็นไหมครับ ประมาณนี้ อย่าลืมนะครับ ถ้าเป็นโมเดลปกติ เช่นโมเดล หนึ่งจุดห้า โมเดล เอ็กซ์ แอล โมเดลทั่วๆไป เราจะโหลดเข้าไปใน Checkpoint นะครับ ถ้าเป็น LoRA เราเอาเข้าไปใน LoRA นะครับ ถ้าเป็นโมเดลของตัว Flux เนี่ย จะเอาเข้าไปใน U-Net นะครับ อย่าลืม ประมาณนี้ ถ้ามีสงสัยตรงไหนเพิ่มเติม ทักมาสอบถามได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ